ครับพี่น้อง มื้อนี้พาย่างตลาด หาซื้อแนวมาถ่ายคลิปครับผม มื้อนี้สิพามาซื้อตัวเดียวอันเดียวครับ กับเครื่องในครับผม ต้มเครื่องในต้มแซ่บครับผม ตัวเดียวอันเดียวครับ เอามาเฮ็ดต้มแซ่บครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เนี่ยต้มเปื่อยๆครับ เบิ่ง โอ้ มีแนวแต่แซ่บครับผม เอ็นแก้วก็มีครับ เบิ่งเอาครับ โอ้ นี่ครับ ร้านประจำครับผม ขายบ่แพงครับ นี่บ่อนเดือดทุกมื้อครับ เนื้อใหม่ทุกมื้อ น้ำใหม่ทุกมื้อครับ น้ำนี่นัวขนาดครับผม ของอยู่ท้ายคลิปนะครับ เบิ่งให้จบนะครับเด้อ นี่ครับ ตัวเดียวอันเดียวครับ กับผ้าขี้ริ้วครับ นี่ครับ ฮู้จักบ่ล่ะครับ ตัวเดียวอันเดียวคือหยัง อันนั้นล่ะครับ นี่แม่ค้าบอกสำคัญครับ นี่ครับ เบิ่งแม่ค้าจะให้เบิ่งตัวเดียวอันเดียว ลาวบอกว่า นี่ครับของแท้ ลาวว่า เห็นบ่ครับ ตัวเดียวอันเดียว แซ่บๆครับผม ของแท้นี่แหละครับ อยู่ท้ายคลิปนี่แหละครับผม มา มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักก็แซ่บนะครับ ผู้ใดบ่มักก็ขออภัยด้วยนะครับผม จับใส่ถุงกลับบ้านครับผม